สวัสดีค่ะ การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับหลายคน เพราะมีทั้งปัจจัยภายนอกและภายในที่ทำให้การรักตัวเองเป็นเรื่องยาก นี่คือเหตุผลหลัก หนึ่ง ความเชื่อและการเลี้ยงดูในวัยเด็ก หลายคนเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เน้นความคาดหวังมากกว่าการยอมรับตนเอง หากในวัยเด็กคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือได้รับความรักแบบมีเงื่อนไข คุณอาจเรียนรู้ว่าการรักตัวเองต้องขึ้นอยู่กับการทำบางสิ่งสำเร็จหรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น สอง ความกดดันจากสังคมและมาตรฐานที่สูงเกินไป โลกในปัจจุบันเต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่สังคมกำหนด เช่น ความสำเร็จต้องวัดจากรายได้ หน้าตาต้องตรงตามมาตรฐานความงาม สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และรู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ การรักตัวเองจึงยากขึ้นเมื่อคุณถูกปลูกฝังให้มองหาข้อบกพร่องของตัวเองตลอดเวลา สาม การขาดการฝึกฝนในการยอมรับตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่แค่การพูดว่า ฉันรักตัวเอง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝน เช่น การให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิด การยอมรับจุดอ่อน และการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม หลายคนอาจไม่รู้วิธีทำสิ่งเหล่านี้ หรือมองว่าเป็นการเสียเวลา สี่ กลัวการถูกมองว่าเห็นแก่ตัวในวัฒนธรรมที่สอนให้เราต้องคำนึงถึงคนอื่นก่อน หลายคนอาจรู้สึกผิดหากแสดงความรักต่อตัวเอง เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวหรือไม่สนใจผู้อื่น ห้า ความเคยชินกับการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง การวิจารณ์ตัวเองเป็นสิ่งที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัว เช่น การโทษตัวเองเมื่อผิดพลาด หรือการมองว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบพอ การวิจารณ์ตัวเองเหล่านี้สะสมจนกลายเป็นนิสัยที่ยากจะเปลี่ยนแปลง หก ไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง หลายคนไม่เคยหยุดคิดว่าตัวเองต้องการอะไร ชอบอะไร หรือมีคุณค่าในตัวเองอย่างไร การไม่เข้าใจตัวเองทำให้ยากที่จะรักตัวเอง เพราะการรักใครสักคนย่อมต้องเริ่มจากการรู้จักเขาก่อน วิธีเริ่มต้นรักตัวเอง เริ่มจากการยอมรับข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การยอมรับข้อผิดพลาดและมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น มุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองแทนการมองชีวิตของคนอื่น ดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ เช่น การดูแลสุขภาพ พักผ่อน และให้เวลาตัวเองทำสิ่งที่รัก ฝึกพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก เปลี่ยนคำวิจารณ์ตัวเองให้กลายเป็นคำให้กำลังใจ การรักตัวเองอาจดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ในความเป็นจริงเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความตั้งใจและความพยายาม การเลิกนิสัยที่ขัดขวางการรักตัวเอง เช่น การเปรียบเทียบ การวิจารณ์ตัวเอง หรือการแสวงหาการยอมรับจากภายนอก จะช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง และสร้างความสุขจากภายในได้อย่างแท้จริงค่ะ